สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทักทายกันยามตอนเช้าๆนะจ๊ะ ลูลู ป้าจะกินปลาร้ากับกูเหรอ อย่ามาถูกล้องกู มันจะล้มโอ้ยหนู มานั่งตรงซีอ้าว จะออกกล้องเหรอ เอาออกก็ออกไปโลด say hello สิ say hi สิไป นี่มานั่งตรงนู้น จะกินเหรอ กินก็มานี่ นั่ง ลูลูอันนี้ มาข้าวหมูเอามา ไม่เอา เอาไม่เอา กินไม่กินแค่หมู อืม มันเผ็ดตรงนี้มันเผ็ดน้ำนม อืมอืมนี่นี่ วุ่นวายหน่อย อร่อยไหมล่ะ นั่งดีๆ จะกินก็นั่งดีๆ วันนี้กินตำซั่วปลาร้า มันเหม็นปลาร้า มันเนี่ยจะกิฟอยู่เนี่ย นั่งงี้นั่งงี้นั่งสวยๆนั่งสวยๆเดี๋ยวหันตูดใส่กล้อง มันบ่งาม ให้เห็นแต่ตูดมึงอะ โชว์ตูดไงตูดงาม ตูดงอน อ่ะสะบัดหางใส่โลด อืม กูก็กินกับแมวเนี่ยแหละ ยุ่ง อืม มา สวัสดีตอนเช้าจ้ะเพื่อนๆ ทักทายกันยามเช้าๆ อืม มีเพื่อนๆคอมเมนต์ว่า อืม ลูลูไปจังซินี่นี่เฮีย อืมวุ่นวายหน่อย เสียงไม่ชัด พูดเบา แพทก็ว่าแพทพูดดังแล้วนะ ไมค์มันไม่ดียังไง มาทางนี้สิลูลูมันจะตกแตก กูก็วุ่นวายกับกูต้องกินเนี่ย กินดิตรงนู้นน่ะกิน อืม อ่ะนี่นี่อืม อืม กูดไหม กูดโน แคบหมูก็กินเหรอ อ่ะกินแคบหมู แคบหมูกับส้มตำ จะเสร็จไหมวันเนี้ยยุ่นวายกับแมวจะได้กินไหมส้มตำปลาร้าไม่มีอะไรใส่เลยมะเขือเทศก็ไม่มี ผักอะไรก็ไม่มีมะกอกก็ไม่มี เห็นไหม มันจะตกขอบไหม อืม อืม เล็บหลุด หมดแล้วอืม เผ็ดนะไม่อยากให้กิน มือมันเผ็ดเลยไม่อยากให้กินอ่ะแพท จะขยับกล้องหน่อย อืม มันจะได้ไกลๆเห็น เอาไหมอ่ะ ไม่เอาเผ็ด มัน too big เหรอ อืม อืมเนี่ยถ้ากินข้าวก็จะวุ่นวายอยู่เงี้ยแหละวนอยู่เงี้ยแหละ ต้องกินด้วย อืม มาเที่ยวบ้านเพื่อน วันนี้กลับละเดี๋ยวกินเสร็จแล้วกลับ อืม อืมก็กรุบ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  ป้าเป็นเคี้ยวเป็นตะแซบเนาะเอาเคี้ยวใส่ไม้ดิดูดู เนาะ เคี้ยวใส่ไม้ โอเคโอเค เนี่ยกรอบไหมเพื่อนๆได้ยินไหมชัดไหม เคี้ยวใส่ไม้ เคี้ยวใส่ไม้โลดลูลู อืม ต้องเอาไม้จ่อปากงี้ละมั้งหรือไงอืม อืมอืม เปิดจนสุดแล้ว อืม อืม เอาอีกไหมอย่าไปถูกล้องฉันมาทางนี้ โอ้ยหน่อยเอาเนี่ยเนี่ยเอา เนี่ยเร็วเร็วรู้ๆนะ เอาให้มันรอดเลย เต็มถ้วยเอา หันตูดอย่าหันตูดใส่กล้องอย่าหันตูดใส่กล้อง กิน เยอะไปไม่กินอีก อืม อืมกินมันเยอะกินกับแมวนี่แหละดี อืมหันตูดใส่กล้อง ไม่กินเยอะไม่เป็นไร อืมกินด้วย อืม อืมอร่อย ส้มตำกับแคบหมูอ่ะเลียไป แล้วก็กินที่มึงเลียนี่แหละ อืม อืมกินด้วยกันเอาแล้วก่อนเนาะก็เกิด มันทูมัดเหรอ อ่ะมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ อืม อืม จะกินอะไร กินอะไรถามหน่อยวันนี้ไม่ได้คุยกันดีหรอก อันลบไปทางซิจะออกกล้องเอา อืม เป็นแมวที่แสนรู้มากพูดอะไรก็เชื่อหมด บอกให้นั่งก็นั่งเห็นไหม เดินปัดตูดปัดเติดเลย เชื่อฟังมาก ไม่กินก็ไปแล้ว กองไว้กับพื้น ถ้ากินไม่กินหรอก ถ้าไม่ป้อนไม่มีทางกิน ต้องเป็นบีเป็นคำเล็กๆกันนะ แล้วจะกองหายากินแล้วไม่กินหรอก หวัง ไปละไปหาของกินตรงนู้นละ อืม อืม <laughs> อ่ะคุยกันต่อ วุ่นวายอยู่ ห้านาที เดี๋ยวนางรู้ว่านางกินไม่ได้นางก็จะไป อืม อืม รู้ว่าไม่มีอะไรกินได้หรอกนะบนเตาอะ ลงมา เดี๋ยวมันจะเบิร์นซะ อืมอร่อยอะ ขนาดนมเส้นขนมจีนกับปลาร้าเฉยๆก็อร่อย อืม วันนี้กลับบ้านอะ มาเที่ยว พักผ่อนสมอง ทำงานหนักมาก เหนื่อย โอ้เหนื่อยมาก ทำงานช่วงนี้เหนื่อยสุดๆ ร้านอาหารทุกร้านคนเยอะมาก มันมาป้อน ดูสินางจะกินไหม scallop มา ลูลูมา นี่ scallop ตาดีด้วยนะ หูดีตาดีนะ รสชาติดีนะ แคบหมูที่กูไม่กิน กินเองก็ได้แคบหมูเลียละ กินขี้ปากแมว กินได้หมด อืม อ่า กินโชว์กล้องหน่อยดิลูลูเอาเนี่ยโชว์ อืมเห็นไหม หมอ มานั่งนี่ดีๆ นั่งดีๆ นั่งดีๆแล้วจะให้กิน มันรู้จักหากินนะนะ แมวเนี่ยมันจะเป็นรู้จักหากินนะ เอา นี่โชว์กล้องนี่กิน <laughs> ไม่ต้องกิน จะกินปลาร้าไหม จะใส่ปลาร้าให้ วุ่นวายเนี่ยวันเนี้ยไม่ได้กินดีหรอก เอาโลดตามที่เอาที่สบายใจ อืม เอาละเหรอ อ๋อ เลือกกินแต่ของดีๆน่ะ แคบหมูมันไม่กิน กิน ล็อบสเตอร์งี้กิน scallop งี้กินกุ้งงี้ ให้กินกินปลาร้าไหม อืมนั่ง เป็นเด็กดี good girl แล้วจะให้กิน อืม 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 เห็นไหม คลิปนี้วุ่นวายมาก อืม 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 โอ้อร่อยแซ่บหลายมันเผ็ดอันนี้น่ะ เออ อืม ว่าจะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ซะหน่อย เลยไม่ได้คุยเลย วุ่นวายอยู่กับแมวนี่แหละ ซ่อนไว้ บนตักนี่ อืม ชอบ เนี่ย อาหารทะเลชอบแมว แมว มากหลายเอา เอายิ้มดิ สมายหน่อย โชว์กล้องหน่อย อืม ถ้าใครติดตามเพจ KEVIN and Mom USA Channel นะ ใน Facebook นะ มีเพจ ก็จะเห็นลูลูมัสตาร์ดอย่าหันตูดใส่กล้อง โอ้ยโนอ่ะ มันไม่ไนท์เลย มันจะนั่งดีๆ เอาดูดิกระโดดกินนู่น นู่นนะ ไม่ได้กินดีหรอก เอาบอก อืม แล้วร่างของปากคือแล้ว อืม เป็นอย่างนั้นแหละ เอาลูลูมาอย่าหันมานี่ nice กับ people หน่อยแฟนเพจโอเค This be nice smile โอกันนั่ง sit กินดีๆนะนะมันเป็นจังซีแหละ อืม เชื่อฟังมาก อืมว่าน้องสอนง่าย อืมไม่ดื้อสั่งให้นั่งก็นั่ง บอกหันอย่าหันอย่าหันตูดใส่กล้องกูก็หัน อืม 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 อืมรถก็วนวายแล้วไม่อิ่มอ่ะคลิปนี้ทั้งคลิป อย่าได้นั่งกินบนนี้เถอะนะ อืมอย่าบอกแล้วอย่าได้นั่งกิน ตรงนี้เพราะนางจะรู้พอตั้งกับข้าวปุ๊บนางก็จะมาละไม่ไปด้วยนะ โยนให้ก็ไม่กิน โยนให้มันงอนอีก ให้เยอะก็ไม่เอาต้องป้อนกับมือ นั่นน่ะอันนี้ไม่น่ะเอามันเผ็ดเอายิ้มหน่อยยิ้มใส่กล้องเอายิ้ม อีกข้างมือข้างหนึ่งไม่อยากจับ อืมอืมอร่อยแซ่บมาก อร่อยไหมลูลูแซ่บปะแซ่บแซ่บอันนี้ปลาร้ามันเผ็ดมันเป็นแมวกินปลาร้าไงอืมเดี๋ยวขี้แตกกับมึงอ่ะอืมอร่อยแซ่บหลายเนาะอืมกินเสียงดังๆดิเขาจะได้รู้ว่าอร่อยอืมอร่อยมาก แย่งเอาจากมือนู่นน่ะอืมอืมก็เป็นเงี้ยตลอดอืมว้าวโอ้ยแมวแสนรู้ขนาดนี้ เป็นทาสแมว อืม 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 อร่อยเผ็ด อืม มือกู จะกัดกูละ มือกูเนี่ยอืมอืมเผ็ดอ่ะรู้อ่าแสบปาก เผ็ด ไม่เผ็ดหรอ อันนี้กินนี้ กินนี้ โชว์ ยิ้ม ยิ้ม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก็เร็ว say hello สวัสดีค่ะ อืม อืม อร่อยอืมตกลง อิ่มยังอ่ะ ไม่อิ่ม เอาอีก เดี๋ยวปลาร้าจะใส่ปากเลยมึง อย่าเดินอย่าหันตูดใส่กล้องเบิดเถอะอืม อืม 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 <laughs> เฮ้ยแซ่บหลายเนาะรู้ๆเนาะ ว่าจะเมาส์มวยสักหน่อยไม่เมาส์เลย คุยกับแมวนี่แหละ ไม่มีใครให้คุยด้วยละ มีใครให้ออกกล้อง หืม ไม่มีใครออกกล้องด้วย เนาะรู้ๆเนาะ มันไม่มีใครออกกล้องกัน หญิงแพท หญิงแพทก็เอาเอาแมวมาออกกล้อง ต้องฟีดมันด้วยนะต้องหลอกล่อมันให้มันมา อืม อืมอร่อย พัดไหม ที่มีซองเสียงเปิดสุดแล้วมาอ่ะ ไม่รู้จะเปิดไงแล้วเป็นที่กล้องเป็นที่เครื่องเปล่าต้องเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่มั้ง มันอยู่บนตัก มากินหน้ากล้องนี่ชิงโจเพื่อนๆ สวัสดีก่อนสิฮัลโหล เร็ว ชมรมคนรักแมวนะ อืมแพทรักแมวรักหมา หมาแมวสัตว์ได้หมดกินข้าวถ้วยเดียวกันได้กินด้วยกันได้ ไม่รังเกียจ เลียปากกันได้หรอก หมาแมวนี่เลียปากกันได้ เลียปากแมบๆเลย ไม่ไม่ถือ เพราะรัก ไม่ถึงกินข้าวถ้วยกันกินไม่หมด ก็กินด้วยกันได้ อันนี้ ส่วนอันนี้เป็นความ ส่วนส่วนตัว เนาะรู้ๆเนาะ ห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> กินข้าวถ้วยเดียวกับแมว บางคนเขาก็เลี้ยงแต่เขาก็ไม่กินข้าวด้วยกัน อันนั้นมันปลาร้าโอ้ยเนาะ อืม มันอยู่นี่ อาหารน่ะ เดี๋ยวเผ็ด เผ็ดเดี๋ยวก็ปวดท้อง หมดแล้วเนี่ย โอ้ยแซ่บหลายรู้ๆเอ้ย อืม อร่อยไหม แซ่บๆมั้ย กินข้าวกับแมวอร่อยอร่อย มึงก็ป้อนแมวมึงก็กินอืม อืม อืมอย่าให้สแกลลอป นางชอบ นางชอบอาหารทะเล อืม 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 ปูไทยไม่กินเหรอ ปูดองไม่กินยังไงอืมรู้ อมอเหรอมันจะหมดถ้วยแล้วนี่ เอาไหม กิน พอแล้วนะอันนี้คำสุดท้ายนะ อืม ฉันอิ่มแล้วนะ เธอไม่อิ่มก็เรื่องของเธอนะ ฝนตกข้างล่าง ข้างนอกฝนตก เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เผ็ด ฝนตกด้วย ฝนตกหนัก มือกู อืม มือกูก็เลีย คลิปนี้วุ่นวายทั้งคลิป อืม อืม พออิ่มนะ พอ no more หมด อิ่ม อันนี้ปลาร้า you like ปลาร้าเหรอ จะ feed you ปลาร้าโอเค ปลาร้าอร่อยอร่อยแซ่บๆอืม I feed you more and then enough last one ละ ฉันจะ go home แล้วเด้อ เฮ้ย เฮ้ยอืมอืม อืม คลิปนี้ฝากติดตาม เพจใน Facebook ด้วยนะ KEVIN and MOM USA Channel ชื่อตาม YouTube เลย ชื่อเดียวกัน เพจใน Facebook เดี๋ยวจะมีทีเด็ด ช่วงนี้จะโปรโมทเพจนิดนึง แล้วมีไลฟ์สด แล้วก็มีอะไรเด็ดๆ ที่ใน YouTube ไม่มี อะไรที่ลับๆ เด็ดๆ เราก็จะไปอยู่ใน Facebook No more Finito bye bye เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ คลิปนี้ test เสียงว่าเสียงชัดไหมโอเคไหม เสียงเบา ดูลูก smile ก่อน say goodbye goodbye smile smile <laughs> bye bye จ้ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ลาไปก่อน bye bye กันสิ No bye bye No bye bye เหรอ ปลาร้า อย่าตบฉันนะ แมวชอบตบ <laughs> พูดไม่ดีมันตบหน้าเอาเลย <laughs> แมวตัวนี้ดุนะ ชอบกัดแล้วก็ตบด้วย ไม่โมใจตบเลย <laughs> ไปละเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ไปจริงๆละ มันไม่มีแล้วมัน no more ดูลูก